สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ แคลมป์จับมือถือที่มี cold shoe ใช้งานได้จริงราคา 40 บาท ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับลาเนสในรายการ youtubaan ทางช่อง IT Everytime และ108 แชร์นะครับ วันนี้เราจะมาทำการพรีวิวแคลมป์จับมือถือนะครับทำไมต้องพรีวิวด้วยกับแค่แคลมป์จับมือถือนะครับ เพราะว่ามันเป็นแคลมป์จับมือถือที่ราคาถูกมากนะครับ เดี๋ยวกดรับให้ดูเลย แต่ว่าต้องรอนานนิดนึงเนาะ เพราะว่าเป็นการชิปปิ้งมาจากจีนนะครับ อันละ 40 บาทนะครับ รับรองว่าไม่สามารถหาราคานี้ได้แน่ๆในไทยนะ ยกเว้นถ้าไปเดินสำเพ็งแบบเดินหลายๆรอบอ่ะ อาจจะเจอได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันใช้งานได้หรือเปล่าเนาะ แล้วก็แคมป์จับมือถืออันนี้ความพิเศษของมันก็คือมันจะมี cold shoe นะครับ cold C O L D อ่ะ แล้วก็ shoe S H O E เหรอ ใช่ shoe ที่แปลว่ารองเท้านะครับ จะมาดูว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่า ไม่มีแพคเกจจิ้งอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราสั่งมาพร้อมกันเลยนะครับ 2 อันนะ เพราะว่าจะได้ประหยัดค่าส่งนะครับ เราแบบเผื่อมันพังเสียหายอะไรเงี้ย สำรองนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวมาแกะทดลองใช้งานกันนะครับ cold shoe เอาไว้ใช้ทำไมใช่ไหม ก็อย่างเช่นเอาไว้เสียบไมค์อันนี้ แต่จริงๆตัวนี้มันเป็นตัวส่งนะ <laughs> ตัวส่งเนี่ยต้องเสียบไว้กับพิธีกรนะฮะ แต่ว่าเราขี้เกียจถอดตัวรับมา ตัวรับของโหลดวิดีโอไมโก มันจะมีหน้าจอ แล้วก็ไอ้นี่ Saramonic B-Link 500 Pro ครับ ออกมาใหม่ อุ้ยน่าใช้มากเลยอ่ะ มีหน้าจอทั้งตัวรับตัวส่งเนาะ แล้วก็เซต2เนี่ย จะมีในส่วนของตัวส่ง 2 ตัวนะครับ อ่ะ โอเค อันนี้ก็ทำหน้าที่ของการเป็นแคลมป์จับมือถือได้นะครับ สามารถหนีบโทรศัพท์ iPhone XR ใส่เคสที่ค่อนข้างหนานะครับ ก็คือเคสของ UAG เนาะ มีเกลียวนะครับด้านล่าง สามารถใส่เข้าไปกับขาตั้งกล้องนะครับ แบบเกลียวขนาด 1/4 นิ้วได้เนาะ แล้วก็โคชูด้านบนนะครับ เดี๋ยวมาลองใช้งานกันนะครับ ว่ามันจะสามารถใส่ได้หรือเปล่า ใส่ได้ครับผม โอเค work นี่แหละ แค่นี้ก็ได้ solution ในการทำคลิปง่ายๆแล้วเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าสนใจสินค้านะครับ เหมือนเดิมเลยเนาะ กดดูได้ที่คำอธิบายใต้คลิปหรือ description นะครับ มันจะมีลิงก์อยู่นะฮะ ลิงก์จะเป็นแบบเป็น Bitly นะครับ เพราะว่าถ้าเอาลิงก์ของ Lazada มาเนี่ย มันจะยาวมากรุงรังมากนะครับ เราก็เลยทำการเอาลิงก์เนี่ยที่ได้เนี่ยนะครับ จาก Access Trade อีกทีหนึ่งนะ ซึ่งเป็น Affiliate นะครับ ไปแปลงใน Bitly อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันแบบสั้นลงอะไรเงี้ย มันจะได้ประหยัดพื้นที่นะครับของ คำอธิบายใต้คลิปได้เนาะ เพราะว่าคำอธิบายใต้คลิปแม้ว่าจะสามารถใส่ข้อมูลตัวอักษรได้มากมายนะฮะ แต่ว่าก็จำกัดอยู่ที่ 5,000 อักขระเท่านั้นนะ โอเคครับผม อ่ะ ก็จบแล้วนะฮะสำหรับแคลมป์จับมือถือที่มี cold shoe ใช้งานได้จริงราคา 40 บาทสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ แชร์กดแชร์ แชร์ Subscribe ครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ